สวัสดีครับ ผมนายธันยพัต วรกิจจานุรักษ์ ระดับชั้นปวส 2 สาขาไฟฟ้าการควบคุมทางอุตสาหกรรม เลขที่ 8 ครับ คลิปวิดีโอนี้ผมจะมานำเสนอ การส่งผ่านค่า DO DI AO และ PWM ระหว่าง Arduino กับ LabVIEW นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็เปิดโปรแกรม LabVIEW ขึ้นมาเลยนะครับ เมื่อเปิดโปรแกรม LabVIEW ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ให้เราคลิกที่ไฟล์แล้วก็ New VI นะครับ เป็นโปรแกรมใหม่เลยนะครับ นี่นะครับ หลังจากนั้นแล้วก็ให้เราเลือกไปที่ Block Diagram นะครับ ที่เป็นหน้า Block Diagram นะครับ แล้วก็เรามาสร้างกันเลยนะครับ สร้างวงจรกันเลยนะครับ โดยอันดับแรกนะครับ ก็คลิกขวา เลือกมาที่ตัวนี้นะครับ แล้วก็เลือก while loop สร้าง while loop ก่อนนะครับ นี่นะครับ พอได้ while loop เสร็จก็ด้านขวานี้นะครับ ก็จะมีปุ่มสีแดง แล้วก็ตรงนี้นะครับ loop condition นะครับ แล้วก็คลิกขวาแล้วก็ create control นะครับ ลากออกมานะครับ ปุ่มต่อไปนะครับ ก็ให้เราคลิกขวานะครับ แล้วก็เลือกมาที่ข้างล่างนะครับ make hub แล้วผมก็ทำการปักหมุดนะครับ เพราะเดี๋ยวเราจะใช้กันหลายหลายครั้งเลยนะครับ ก็ปักหมุดไปแล้วก็เลือกมาที่ลิงก์นะครับ แล้วจากนั้นก็เลือกที่ Open นะครับ ก็นำมาวางเลยนะครับจากนั้นก็ต่อสายเลยนะครับ สีชมพูนะครับ เข้ากับขอบนี้นะครับ แล้วก็สีน้ำตาลเข้ากับขอบนี้นะครับ ส่วนขั้วนี่นะครับ สีชมพูเนี่ยนะครับสีม่วงด้านซ้ายนะครับ Serial Port ก็ให้เราคลิกขวาแล้วก็ Create Control นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ต่อไปครับ ตัวอุปกรณ์ต่อไปที่เราจะใช้นะครับ ก็อยู่หน้านี้นะครับ แล้วก็เลือกมานี่นะครับ ตัวนี้นะครับ Peripheral นะครับ <laughs> Peripheral นะครับ เราก็เลือกเป็นแบบดิจิตอลนะครับ เราก็เลือกเป็นไว้นะครับ แล้วก็นำออกมาวางนะครับ ก็ต่อสายเนี่ยนะครับ สีชมพูเข้ากับสีชมพู แล้วก็สีน้ำตาลเข้ากับสีน้ำตาลอย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็มีขาเนี่ยครับ DO channel เนี่ยครับ ให้เราคลิกขวาแล้วก็ create constant นะครับ ก็คือเป็นขาตัวเลขที่เราต่อจากบอร์ด Arduino นะครับ มาเข้ากับตัวแผงบอร์ดวงจรพวกหลอดไฟอะไรพวกนี้นะครับ แล้วเราก็ทำการตั้งค่าขานี้เป็นเลข2นะครับ ขา 2 แล้วก็ขั้ว output value นี่นะครับ ให้เราคลิกขวา แล้วก็เลือก create control ออกมานะครับ เราก็จะได้ตัว output value ออกมานะครับ หลังจากนั้นเราก็เปลี่ยนชื่อนะครับ เป็น ตัวนี้นะครับ เราจะให้เป็น D0 นะครับ เราก็เปลี่ยน เอ้ยไม่ใช่ D0 นะครับ เป็น DO เราก็เปลี่ยนเป็น DO นะครับ ตัวต่อไปนะครับ อีกตัวหนึ่งเราก็จะหยิบเป็น อุปกรณ์แล้วก็เป็นดิจิตอลเหมือนเดิมนะครับ แต่เป็นใช้เป็นแบบ read แล้วก็นำออกมาวางเลยนะครับ แล้วก็ต่อเข้าไปเลยนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ขาที่เหลือนะครับ DI channel เราก็ทำการคลิกขวา แล้วก็ create constant ออกมานะครับ เพื่อใส่ขาค่าขาของมัน อันนี้ผมแค่ใส่เป็นขา3นะครับ ต่อไปนะครับ ก็เป็นตัว อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็เป็น กลับมานะครับ เราใช้เป็นตัว analog นะครับ แล้วก็เป็น read นะครับ analog แบบ read นะครับ แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ลิงก์กันเลยนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ ตรงขานี้นะครับ analog channel นะครับ ก็คลิกขวาแล้วก็ create constant เลยนะครับ แล้วก็ให้ขานี้นะครับ เป็นเลข0เหมือนเดิมเลยนะครับ ขา0แล้วก็เสร็จแล้วเราก็กลับมาฝั่งนี้นะครับ ตัวเป็นตัว digital read นี่นะครับ มันจะเหลือขาฝั่งนี้อยู่นะครับขั้วก็ DI value นะครับ ให้เราคลิกขวา แล้วก็เลือก เป็น create control ออกมานะครับ เราก็จะได้เป็น ตัวนี้ออกมานะครับ DI value นี่นะครับ แล้วก็ เราจะทำการเลือกตัวอุปกรณ์อีกตัวหนึ่งออกมา เราก็จะคลิกขวานะครับ แล้วก็เลือกไปที่ boolean นะครับ แล้วก็เลือกเป็น not ตัวนี้นะครับ นำออกมาวาง แล้วก็ต่อขานี้เลยนะครับ เข้ากับด้านนี้เลยนะครับ แล้วก็อันนี้ก็ ต่อเข้ากับ ฝั่งนี้เลยนะครับ แป๊บนึงนะครับ ผมอาจจะ กดเลือกตรงนี้ผิดนะครับ นี่นะครับ เราต้องเลือกเป็น ขาตรงนี้นะครับโทษทีนะครับ เป็นขา DI value นี่นะครับ ขั้วมันนะครับให้เราคลิกขวาแล้วเลือกมาที่ create indicator นะครับ โทษทีนะครับ ต้องเป็นอันนี้นะครับ create indicator อย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นให้เราทำการตัดสายออกนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ต่อสายเข้าไปใหม่ แบบนี้นะครับ นี่แบบนี้นะครับ ก็ตัวต่อไปนะครับ ที่เราจะลากออกมาก่อนเลยนะครับ ก็คือตัวฝั่งนี้นะครับขั้วขาของมันนะก็คือ voltage นี่นะครับ ให้เราคลิกขวา แล้วก็เลือก create constant ไม่ใช่ create constant นะครับ โทษทีนะครับ ต้องเลือกเป็น create control นะครับ ให้ได้ขาออกมาแบบนี้นะครับ โทษทีครับ ต้องเป็น create indicator นะครับ แบบนี้นะให้ได้เป็น create indicator นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับก็เราก็ให้เราทำการกลับไปที่หน้า front panel นะครับ แล้วเราก็มาทำการจัดหน้า front ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเพิ่มอุปกรณ์เข้าไปนะครับ โดยผมจะทำการเพิ่มตัวกราฟโชว์นะครับ ก็ให้เราทำการคลิกขวาแล้วเลือกมาที่กราฟอันนี้นะครับ แล้วก็เลือกเป็น Waveform Chart นะครับ คือเป็นตัวกราฟนะครับ แสดงตัวกราฟนี้ แล้วก็ทำการจัดหน้าอุปกรณ์ต่างๆของเราตามความชอบเลยนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ ผมก็จะทำการขยายมันออกมานะครับ ให้มันดูใหญ่ขึ้น แบบนี้นะครับ แล้วก็ผมจะทำการ ตั้งค่านะครับ ก็คือผมจะทำการตั้งค่าตัวหลอดไฟนะครับ ก็คือ ตัวหลอดอันนี้นะครับ ที่แดงหน้าจอนี้ตัว DO value นะครับ อันนี้ผมจะให้เป็นสีเขียวเหมือนเดิมนะครับ ส่วน DI value นะครับ ผมจะคลิกขวา แล้วก็เลือกไปที่ property นะครับ แล้วก็เลือกตรงนี้นะครับ color on off นะครับ โดย on นะครับ ผมจะให้เป็นสีแดง ส่วน off ผมจะให้เป็นสีดำนะครับ ก็กด โอเคเลยนะครับ แล้วก็ตัว plot ตรงนี้นะครับ ให้เราคลิกขวาแล้วเลือกไปที่ color นะครับ ก็คือมันจะเป็นเส้นสีของกราฟนะครับ ผมก็จะให้เป็นสีเขียวเพื่อชัดต่อการมองนะครับ ก็คือเส้นกราฟนี่นะครับ แล้วก็ คลิกมาที่ตัวกราฟนะครับ หนึ่งครั้งแล้วก็คลิกขวา แล้วก็ ลงมาตรงนี้นะครับ Y scale นี่นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ให้เราเลือกตรง auto scale Y ออกนะครับ ตรงติ๊กนี้ ติ๊กหนึ่งครั้งเพื่อเอาออกนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็ทำการปรับค่าตัว สเกลของตัวนี้กันเลยนะครับ ตัว เส้นสเกลนะครับ ผมก็ให้ตรงนี้เป็น1นะครับ แล้วก็ข้างบนเป็น6แบบนี้นะครับ เมื่อเราตั้งหน้าจอแบบนี้เสร็จแล้ว ก็ให้เรากลับไปที่หน้า block diagram เหมือนเดิมนะครับ เมื่อได้ มาที่หน้า block diagram เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จะมีอุปกรณ์ตัวหนึ่งโผล่มานี่นะครับ ก็คือตัว กราฟนะครับ เมื่อกี้ที่เราเพิ่มเข้ามาจากฝั่ง ตัว front panel นะครับ เราก็ทำการต่อเข้าไปเลยนะครับ แบบนี้ แล้วก็อุปกรณ์ตัวต่อไปนะครับ ที่เราจะใช้นะครับก็คือตัว PWM นะครับ แล้วก็เลือกมานี่นะครับ มีตัวเดียวก็คือ Beauty Cycle นะครับ หยิบออกมาเลยนะครับ จากนั้นนะครับก็เราก็โยง เส้นหนึ่งกันเลยนะครับ สีชมพูก็สีชมพูนะครับ ก็สีน้ำตาลกับสีน้ำตาลนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ เส้น PWM Channel นี่นะครับ ก็คลิกขวา Create Constant นะครับ แล้วก็ผมจะตั้งไว้เลข5นะครับ คือขา 5 ก็ฝั่งนี้นะครับ แล้วก็คลิกขวา ไปที่ numeric นะครับ แล้วก็เลือกมาเป็นตัวหารนะครับ ค่าของมัน numeric นะครับ แล้วก็เป็นหารออกมานะครับ แบบนี้ แล้วก็ ขานี้นะครับ ก็คือขา x เนี่ยครับ เราจะไปต่อเข้ากับตรงนี้ ส่วนขา y นะครับ ก็คือขาแสดงค่าก็เราก็ คลิกขวานะครับ แล้วก็ create constant นะครับ แล้วก็ใส่ค่าของมันไปก็คือสูงสุดก็คือ 5 ประมาณ 5 นะครับ 5 โวลต์ตามตัวต้านทานของเรานะครับ แล้วก็ นี่นะครับขั้ว beauty นี่ครับก็เราก็มาต่อตรงนี้เลยนะครับ แบบนี้ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ลากเส้นอันนี้มาชนกรอบ while loop เลยนะครับ แบบนี้นะครับ ก็อุปกรณ์ตัวสุดท้ายที่เราจะใช้นะครับ ก็คือเป็น Link X นะครับ จะเป็นฝั่งนี้เป็น Open นะครับ อันนี้ก็เป็นฝั่งนี้ก็ใส่เป็นโค้ดนะครับ ก็หยิบออกมาวางเลย ก็เชื่อมไปเลยนะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับก็คือ วงจรของ block diagram ที่ผมต่อนะครับ จะประมาณนี้ แล้วต่อไปก็เราข้ามไปดู front panel ก็ จะเป็นประมาณนี้ นะครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็ถ้าเราจะรันโปรแกรมนะครับ ก็เราอย่าลืมตรงเลือก serial port นะครับ ก็ให้เป็น ตามพอร์ตที่เราต่อเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะอันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ เปิด กล้องให้ดูตัวแผงวงจรที่ผมต่อนะครับ จะประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดู นี่นะครับก็คือวงจรที่ผมต่อนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็คือ ขากาวนะครับของ ที่ผมต่อจากบอร์ด Arduino นะครับ ผมก็จะมาเข้าที่ ขาที่เป็นขั้วลบนะครับของหลอด นะครับ แล้วก็จ้ำถึงกัน แบบนี้นะครับ แล้วก็จ้ำจากขาหลอดนี้นะครับมาเป็นฝั่งสวิตช์ก็กาวเหมือนกันนะครับ ก็จ้ำแล้วก็ขากาวอันนี้นะครับ ก็จะมาจ้ำที่ ขาที่1นะครับของตัว volume นี่นะครับ จะมี3ขานะครับ แบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับก็คือ ขา กลางนะครับของตัว volume นะครับ ผมก็จะมาต่อที่ ช่อง Analog A0 นะครับ ของตัวบอร์ด Arduino นะครับ แล้วก็ขาที่3เนี่ย ผมก็นำมาต่อกับ แรงจ่ายของที่แรง ที่ขั้ว 5 โวลต์ของ Arduino นะครับ แล้วก็ เส้นสีขาวนี่นะครับ ผมก็จะนำมาต่อกับ ตัวสวิตช์นะครับ นี่นะครับสวิตช์ push button อีกฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ เส้นนี้นะครับก็คือ หลอด DI นะครับ ขาขั้วบวกของหลอด DI นะผมก็จะเข้าไปต่อที่ ขาที่2ของดิจิตอลนะครับ นี่นะครับขั้วที่2แล้วก็ ขั้วสุดท้ายก็คือขั้วที่5นะครับขา5ของดิจิตอลนะครับ ผมก็จะมาต่อที่ ด้านขาบวกของหลอด ดวงที่1ครับคือ DO volume นะครับ DO value นะครับ ประมาณนี้นี่ก็คือวงจรที่ผมต่อนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำการรันโปรแกรมเลยนะครับ ผมก็จะตั้งตัว serial port นี้นะครับ เป็นคอม5นะครับ หลังจากนั้นผมก็ทำการรันโปรแกรมเลยนะครับ แป๊บนึงนะครับ ดูเหมือนตัวโปรแกรมจะมีปัญหานิดนึงนะครับเดี๋ยวผมขอแก้ก่อนนะครับ ปึ๊บคอม5โอเค ขอรันตัวนี้ก่อน นี่ไม่ติด ขอแป๊บหนึ่งนะครับขอแก้แป๊บหนึ่งนะครับ จะลองรันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่คิดว่าน่าจะติดแล้วนะครับ ผมลองเทสนะครับ นี่คือติดแล้วนะครับ นี่ครับ อันดับแรกนะเดี๋ยวผมจะปรับตัววอลลุ่มนะครับ นี่นะไฟก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ไฟก็จะติดแล้วก็ ที่ตัวกราฟก็จะโชว์ประมาณนี้นะครับ เราก็สามารถปรับได้สูงสุดก็คือประมาณ 5 โวลต์นะครับ ถ้าผมปรับจนลงสุดนี่นะก็ไฟก็จะดับ ก็ ตัวนี้นะครับ DI เนี่ยก็คือตัว push button นะครับ ถ้าผมกด1ครั้งนะครับหลอดก็จะติดนะครับ ก็จะติดค้างนี่นะครับ ถ้าผมปล่อยคือหลอดจะดับนะครับก็คือกระพริบหลอดก็จะดับนะครับ ประมาณนี้ครับแล้วก็ตัวสุดท้ายคือ DO value นะครับถ้าผมกดในตัว บนโปรแกรม LabVIEW นะครับ ไฟมันก็จะไปติดบนตัวบอร์ด แผงบอร์ดนะครับผมก็ลองกดเลยนะครับ นี่นะครับไฟก็จะติด ประมาณนี้นะครับก็ขอจบการนำเสนอคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้ครับ